เดี๋ยวนี้ผมจะมาเปรียบเทียบภาพนิ่งระหว่างมินิ3กับ Mini 3 Pro นะครับ กล้อง 12 ล้านพิกเซลกับ 48 ล้านพิกเซล จะแตกต่างกันขนาดไหนนะครับไปรับชมคลิปนี้ครับ ใครที่กำลังลังเลนะครับว่าจะซื้อตัวไหนดีระหว่างมินิ3กับ Mini 3 Pro ราคาตัวมินิ3ครับเริ่มต้นอยู่ที่ 17,900 ใช่ไหมครับแต่ตัว Mini 3 Pro เริ่มต้นอยู่ที่ 25,690 บาทนะครับราคาก็ต่างกันอยู่นะครับเพื่อนๆซึ่งกำลังลังเลว่าเอ้ยฉันจะเลือกตัวไหนดีเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาเปรียบเทียบภาพนิ่งนะครับเฉพาะภาพนิ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ในกรุงเทพผมไม่สามารถบิน test ได้นะครับผมเดี๋ยวไว้จะมีคลิปของพี่จิวนะครับไปบินนอกสถานที่แต่เดี๋ยววันนี้ผมจะถือถ่ายแล้วก็เปรียบเทียบกันนะครับว่า 2 ตัวนี้แตกต่างกันยังไงนะครับระหว่างตัว Mini 3นะครับเขาได้ถ่ายได้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลนะครับแต่ตัว Mini 3 Pro นะครับอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซลนะครับเพื่อนๆและเดี๋ยวผมจะเอาไฟล์ RAW นะครับมาเปรียบเทียบกันด้วยนะครับระหว่างตัว Mini 3 กับ Mini 3 Pro มันต่างกันยังไงนะครับว่าเอ้ยเวลาเราจะเอาไฟล์ RAW ไปขุดแล้วนะครับไฟล์ของตัวไหนจะดีกว่ากันนะครับเพื่อนๆเพราะว่า 2 ตัวนี้นะครับถ้าเป็นเรื่องของเซ็นเซอร์กล้องแล้วก็รูรับแสงแล้วก็ระยะเลนส์นะครับเขามีขนาดที่เท่ากันนะครับนั่นคือเซ็นเซอร์ 1/1.3 นิ้ว ระยะเลนส์อยู่ที่ 24 มิลลิเมตรรูรับแสงกว้าง 1.7 นะครับ 2 ตัวนี้เท่ากันแต่ตัว Mini 3 Pro เขาถ่ายได้ถึง 48 ล้านนะครับเราต้องไป test ทดสอบกันดูนะครับว่าจะต่างกันขนาดไหนนะครับเราไปรับชมกันเลยครับ มาครับเพื่อนๆนี่ก็คือไฟล์ RAW DNG ของตัวโดรน Mini 3 กับ Mini 3 Pro นะครับซึ่งภาพแรกนะครับนั่นก็คือไฟล์ของตัว Mini 3 ครับภาพที่ 2 คือ Mini 3 Pro นั่นเองนะครับซึ่งผมถ่ายเวลาเดียวกันนะครับก็คือเกือบเย็นเลยนะครับเพื่อนๆเราไม่ได้บินนะครับเราแค่ถือแล้วก็กด record ถ่ายนะครับเพื่อนๆแล้วผมได้ตั้งเป็น auto ทุกอย่างนะครับตัว white balance ตั้งที่ค่าเท่ากันนะครับนั่นก็คือ 5,600 นั่นเองนะครับพอเรากด auto มานะครับดูครับว่าภาพนี้เขาจะจับ auto เป็น speed shutter เป็น1:800นะครับ f 1.7 ISO 100 นะครับตัวนี้ ISO 110 นะครับแต่ f 1.7 เท่ากันแต่ speed shutter อยู่ที่ 1/400 นะครับเราจะมาลองดูไฟล์กันนะครับก็คืออันดับแรกครับที่ผมจะทำก็คือผมจะซูมดูก่อนเราไม่ต้องดูเรื่องรถนะครับเพราะว่าตัว speed shutter ของตัวโดรนบางทีมันอาจจะจับไม่ทันนะครับเราไปดูแทนที่ตัวต้นไม้แล้วก็ตัวของอาคารกันนะครับถือว่าดีเยี่ยมนะครับอันดับแรกที่ผมจะทำเลยผมจะเพิ่ม Shadow นะครับ ปึ๊บแล้วเราก็ลดไฮไลท์ลงหน่อยนะครับ นี่ให้ฟ้ามันชัดๆแต่ภาพมันยังดูแบนๆไปใช่ไหมครับเพื่อนๆนี่เราก็เพิ่มตัว dehaze เลยครับ ให้ภาพมันดูมีน้ำหนักหน่อย แล้วก็เพิ่มสีมานิดนึง โอเคครับ เพิ่ม texture หน่อยครับ ความคมชัดโอเค ประมาณนี้ แล้วก็ซูมดูได้เลยครับ ถือว่าใช้ได้ครับ เพิ่มความสว่างหน่อย โอเค ประมาณนี้นะครับ ผมรู้สึกว่านี่นะครับไฟล์ RAW ของเขาครับขุดได้นี่คือ before and after นะครับเพื่อนๆ ถือว่าทำงานได้ดีเยี่ยมเดี๋ยวเราลองมา copy template ไปเลยว่าไออันที่เราแต่งเมื่อกี้ให้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าช่วงเวลามันเดียวกัน ปึ๊บภาพนี้จะดูสว่างกว่านิดนึงนะครับเราลองลดหน่อย แล้วก็ลดไฮไลท์ลงนะครับแล้วลองดูซูมตรงอาคารนะครับเพื่อนๆก็รู้สึกไม่ต่างหรือเปล่านะ เพื่อนๆว่าต่างไหม ก็สามารถขุดได้เหมือนกันนะครับ ไฟล์ RAW ถือว่าขุดได้ดีเลย เก็บความคมชัดได้หมดครับ เหมือนกันครับ ตัวมินิ3ก็เก็บความคมชัดอะไรได้หมดเหมือนกันนะครับ ตัวอาคารก็ชัดเหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่า 2 ตัวนี้นะครับ ไฟล์ RAW ถือว่าสามารถขุดมาใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับตัว 2 ล้านพิกเซลกับ 48 ล้านพิกเซลนะครับของตัวไฟล์ RAW DNG Mini 3 แล้วก็ Mini 3 Pro ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนกับภาพนิ่งของ Mini 3 กับ Mini 3 Pro นะครับเพื่อนๆคิดว่ายังไงครับแตกต่างกันมากหรือเปล่านะครับจะช่วยทำให้เพื่อนๆตัดสินใจได้หรือเปล่านะครับว่าเราจะเลือกตัว Mini 3 หรือ Mini 3 Pro นะครับเพื่อนๆก็จริงๆแล้วก็อยู่ที่การใช้งานนะครับถ้าเริ่มต้นแล้วก็อยากหัดบินโดรนหรือว่าเราไม่อยากใช้ลูกเล่นฟังก์ชันต่างๆ อะไรมากมายนะครับก็เลือกตัว Mini 3 นะครับเพราะว่าเริ่มต้นเขาอยู่ที่ 17,900 นะครับแต่ถ้าเราอยากได้ไฟล์วิดีโอที่ถ่าย 4K 60 เฟรมได้นะครับภาพนิ่งได้ถึง 48 ล้าน แล้วก็มีเซ็นเซอร์อีกสามารถถ่าย quick shot อะไรต่างๆ ได้เยอะแยะมากมายนะครับก็เลือกเป็นตัว Mini 3 Pro นะครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจตัว Mini 3 Series นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวธรรมดาหรือว่าตัว Pro นะครับเพื่อนๆก็ทักมาสอบถามได้ที่ Line แอดของร้านเราด้วยนะครับสแกนได้เลยนะครับเพื่อนๆเทพแกดเจิตของเราเองนะครับสำหรับวันนี้ปีเตอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมารีวิวจะมาทดสอบอะไรฝากเพื่อนๆคอยติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปออกมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวีดัสสวัสดีครับ